ครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลวันนี้วันที่ 7 นะครับธค63พี่น้องลุงของเก่าก็ มา ซื้อแตงโมอีกเช่นเคยนะครับก็แตงโม ก็ลูกไม่ใหญ่นะครับ ก็พอประมาณ ในช่วงนี้นะครับตื่นมาแต่เช้านะครับเจ้าของไร่ยังไม่มาเลย นะครับ เพราะว่าตะวันยังไม่ขึ้นเลยนะครับลงมาแต่ ตี 5นะครับมาถึงไร่นะครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับนี่ลุงนะครับ ของเก่าสามชัย ก็มาเด็ดแตงเก็บแตงโมไว้นะครับก็ คุณยาย นี่นะครับ ตรงนี้ ลูกใหญ่ก็หมดแล้วนะครับ2 โลขึ้น ก็เหลือแต่ลูกเล็ก ประมาณ นี้นะครับ แตงโมก็สวยอยู่นะครับแต่ มีสัญญาผสม บิ๊กไซแล้วก็ รวมแตงรวมนะครับมันจะ แดดมันร้อนมากนะครับ ที่เป็นเห็นเป็นเหลืองๆนะครับ เป็นทรายขาว พี่น้อง ก็เลย ไม่เท่าไหร่นะครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับโซเชียลทุกท่านนะครับ <coughs> ผู้ที่เข้ามาทักทายแอดไลน์นะครับ ที่ลุงของเก่า สามชัยพี่น้อง มีคนโทรมานะครับ เองก็ สวยนะครับตอนเช้า เก็บไว้เมื่อวานนี้นะครับไม่ได้เอาขึ้นไปมืดก่อน ก็เลยมาใหม่นะครับ ตื่นแต่เช้าแต่เจ้าของไร่ยังไม่ตื่นมาเลย พี่น้อง ไม่รู้เขาขายกันยังไงนะครับ สวนนี้หมดก็ไปต่อที่สวนใหม่นะครับ ก็จะมีเก็บแตงเล็กอีกสัก วันสองวันนะครับ FC ทุกท่านนะครับทุกท่านไลน์ ลุงของเก่าวันนี้ <coughs> ก็เย็นนะครับตอนเช้าหมอกลง บอกแต่เช้าก็สายอีกแล้วนะครับ วันนี้ <coughs> พี่น้อง นี่นะครับแตงโม ก็เก็บไว้เป็นแถวแนวเป็นแถวนะครับ ช่วงนี้เป็นลูกเล็กนะครับ เยอะแต่ลูกไม่โตนะครับที่เหลือ ก็ ตะวันขึ้นแล้วนะครับ ยามเช้าที่สามชัยนะครับ ตรงนี้เป็นตำบลคำสร้างเที่ยงนะครับไม่ใช่สามชัยพี่น้อง เป็น ตำบลคำสร้างเที่ยงนะครับ แต่อำเภอก็สามชัยนะครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ ลุงของเก่าวันนี้ แนวทาง นะครับลงให้นะครับพี่น้อง FC นะครับ ก็ ส่งได้นะครับแตงโม ก็ส่งเกิน2 โลไม่ได้ ต้องส่งกันเป็น ส่งให้ได้นะครับ <coughs> เก็บปลายทาง พี่น้อง กันไว้นะครับ มาติดตามนะครับ เอามาซื้อแตงโมนะครับเช่นเคยพี่น้อง ช่วงนี้จะขายแตงโมทุกวันนะครับงานก็ไม่ค่อยได้ ทำนะครับ มีงาน <coughs> ก็ ใช้รถทาทานะครับ สีนอนแม็กแคปนะครับ คันนี้ครับคู่ชีพคู่ใจนะครับ ลุงก็ หาซื้อแตงโมนะครับช่วงนี้ ขายมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ทั้งส่งทั้ง ขายปีกพี่น้องตามหมู่บ้านนะครับ ก็ พอประมาณนะครับ พี่น้อง ลงมา ซื้อแตงโมนะครับมาแต่ตี 5แล้วก็ตอนนี้ก็สายแล้วนะครับ ก็คนงานยังไม่มาเลยครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับแนวทางแบ่งปันนะครับ สำหรับคลิปนี้ <coughs> ยามเช้านะครับ อากาศดีมากนะครับ ที่ก็มีประมาณอยู่ตรงนี้ประมาณ20 ไร่มั้ง เนาะ เขามีเป็นร้อยไร่แหละครับ ป่าอ้อยป่ามันสวนอ้อยสวนมันพี่น้อง ที่นะครับ ตะวันก็โผล่ขึ้น มาแล้ว ฝาก FC พี่น้องนะครับทักทายไลน์ได้นะครับที่ลุงของเก่า วันนี้เดี๋ยวลุง นะครับฝากไว้ที่ FC พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับทักทายไลน์เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับพี่น้อง ถ้าอยากได้ หวยลาวฮานอยวันนี้นะครับ ทุกท่านนะครับต้องเข้า add มาที่ลุงนะครับที่เบอร์นะครับ จะ ลุงก็จะส่งให้นะครับขอกันมาอยากได้หวยฮานอยหรือหวยลาวนะครับ ก็ใครเข้ากลุ่มมาเท่านั้นนะครับ ลุงถึงจะส่งให้นะครับเข้ากลุ่ม หนึ่งนะครับ หวยพารวยนะครับลุงของเก่า สูตรเด็ดหวยพารวยนะครับลุงของเก่านะครับ สามชัยพี่น้องฝาก FC ไปด้วยนะครับ ถ้าแนวทางแบ่งปันวันนี้ก็เดี๋ยวลุงลงให้ นะครับ แต่จะไม่คัดเด็ดนะครับ คือจะลงให้รวมๆพี่น้อง ในคลิปนะครับ จะจอเด็ดเน้นให้ที่ ใคร add ไลน์มานะครับถึงจะได้นะครับ ก็ทำบุญมากับลุงนะครับลุงจะไปช่วยสร้างที่วัดนะครับ พี่น้องใครอยากทำบุญก็ทักทายไลน์เข้ามาที่ add เข้ามาแล้วก็ หมายเลขบัญชีลุงทิ้งไว้นะครับที่กลุ่มนะครับ ใครทำบุญเท่านั้นถึงจะได้นะครับ คือเข้ามาแล้วก็ใครโอนนะครับ299เท่านั้นนะครับ ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับพี่น้องฝาก FC ทุกท่านนะครับ เจ้าของไร่เจ้าของสวนเข้ามาแล้วนะครับ ขี่รถไถมาพอดีเนี่ย
เออว่าอยู่บ่มู่
โอ้ตัวเลขคืองามเด้อ เบิ่งให้พี่น้องเฮาเนี่ยบัง
นี่แหละครับ งามคักนี่ บ่ได้ เฮ็ดบ่ได้แต่งมันเป็นเอง
มี บ่ได้เสียแสงเด้อพี่น้องเบิ่งเอา มีเบิ่งในนี่แห่งงาม แม่นบ่
ครับ
เจ้าว่าตัวไหนเนาะนี่ตัว
ผมก็ว่ามัน25แล้วไม่325อีก ปานเขียนเอา
คอยเบิ่งคือหา
ต้น
ตัวเทิงมัน
ขา
โอ้สามตัวนี่
ครับ พวกปานเขียนเอา
เงียบขาดสิได้เป็นมาคือนกเจ้าเด้อพี่น้อง ขาดสิได้ดิ บ่บินเจ้ยเจิดหนีเด้อครับ ตาพัดไปแล่นแตงโมมานี่หลายเที่ยวแล้วพี่น้องบ่เคยได้ลงตัวเลขให้เนาะ ฝาก FC ทุกท่านนะครับเด้อผู้เข้ามาติดตาม นี่ครับจะซื้อ 325
ใหญ่ๆเลย 323 3
5ละ
5
3กับ5มันคล้ายคลึงอยู่แต่ว่า2คือชัดแต่
สวยงาม
ครับ
เอา2ตัวนี้เป็นหลักเนาะ25เนาะ
ครับ
2552บ่ ฝาก FC พี่น้องนะครับแต่ว่าอยู่บนเราเขียนคือเขียนห้างแต่ ห้างก็ได้คือเก่าละขันมีบุญเนาะ นะแม่ ขยายเขาก่อน ฮันเทียเพิ่นให้เอา สามอีหลีพี่น้อง นั่นดี ว่างามแต่เนาะฮะ325บ่ เอาเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องบักหมูก็ได้ เนาะ ลุงของเก่าสามใจพี่น้องฝาก FC ทุกท่านนะครับเด้อใครอยากได้ทักทาย add ไลน์ภาคใต้เดี๋ยวผมส่งให้นะเจ๊ ส่งไปว่าน2 ลูก ส่งมาก้อนเนี่ย6 ลูก
ครับ
ส่งให้ FC เลยดิ ไม่ต้องเสียตังค์แต่เจ็บไปทางท่านเสียให้
ครับ
ก็ดี ปาดเบิ้ง
ครับสิปาดกินเดี๋ยวนี้นะครับ
งามนะครับเด้อบักโม่แดงๆครับพี่น้องอันนี้บิ๊กไซนะครับไม่ใช่จินตลาไม่ใช่จินนารีไม่ใช่แขกดำไม่ใช่ซอนย่านะครับ อู้โม่หน่วยนี่เอาไว้ก่อนไป เลขออกจังว่ากันเถอะเว้ย
เนาะ
เนาะ เอาไว้สักกันหาเพิ่นให้มาเป็นบุญ325คืองามคักถึงหือ นี่แม่ เบิ่งมาได้ก็เป็นแม่
ผมว่าพ่อปานเขียนเอาได้แล้วนี่
บอกว่าเงินว่าเจ้าของในเหลียวเห็นบางหันซะดิข่อยบ่ได้เบิ่งแม่ สุเทียกะไทยให้ FC พี่น้องได้เบิ่งอยู่แม่นี่แม่ บ้านมื้อนี้หัวก็เห็นเด้อครับพี่น้องสามคักๆได้เห็นบ่
ครับครับ
ชัดบ่น่ะตัวบน
ครับ นี่ก็สามนี่ก็อยู่ในเพก็สามพี่
นี่บ่
ครับนี่ก็สาม นี่
มันบ่คือดอก
บ่คือบ่
มีหน่วยนี่ล่ะ
นี่มีหน่วยนี่ล่ะครับ
คือคักว่า325นี่
อันนี้มันยังคันนี่อยู่ข้าง่ๆบ่เกี่ยวน้องซั่นเนาะ
บ เกี่ยว อันนี้คือเขียนให้ไหม
แม่นางเท่าไหร่นี่เพิ่นที่โตนบ่
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ฝาก FC ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปันสำหรับวันที่
16
16เนาะ
ครับ
16 ธค 63ต้อนรับปีใหม่บ่ ก่อนจะถึง1 มกรา ลุงของเก่าสามชัยนะครับ เกิดวันที่ เพิ่นเพี้ยนให้กับว่าจักดอก14หรือ17บู คนเกิดวันอังคาร นะครับลุงของเก่า พี่น้องทักทายแอดไลน์นะครับ ขอให้เป็นบุญก็แล้วกันนะครับสำหรับ325เนาะ เฮาว่าน้ำกันเลย325แม่นบ่
ครับผม
เจ้าของแตงโมเป็นว่า325พี่น้อง กะของลุงนี่แหละแต่ว่าบ่เห็นเลขไหมบัดมาฮอดจังเห็นเด้อพี่น้อง บ่ด้วยความซื่อนะครับลุงของเก่า สามใช่พี่น้องเอางามมีดีว่ะ เอา แห้งเขียนก็เก่าบาทนี่เบิ่งดิ25คักถึง3เนี่ยแม่เลข3เนี่ยแม่เนี่ยแม่
ครับ
ว่างันย้ายว่าเป็นเลข5บ่ บัดนี้เป็นเลข3ได้ด้วยนั่น
สามคักสามเนี่ยเขียนเอาคัก
เราเขียนให้ใหม่ตัวนี้
โอ้สาธุ
ฝาก FC พี่น้องนะครับเด้อขอให้เป็นบุญนะครับ
มนทุกข์มนโศกมนโลกมนภัยมน
ให้รวยเป็นล้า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 นนะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ เดี๋ยวลงให้นะครับ วันที่1วันที่16เนาะเบ้าผิดพี่น้องทค63ฝากกันไว้ด้วยครับบกโม่แตงนี่ก็บ่หลายโลหรอกครับประมาณ200โล อยู่สงวนราคาที่โลละ8 บาทพี่น้อง ฝากไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นี่ครับรถลงมาส่งนะครับ ส่งให้ FC นะครับ พี่น้อง อยู่ข้างบนรถก็328เช่นเคยนะครับ อยู่หลังรถพี่น้องฝากกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ